ก็กลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่งกลับไปตกนรกอีก เราก็เกิดเป็นคนเนี่ยยาก และ ยากอย่างที่สองคือเกิดมาแล้ว เจอคำสอนพระองค์เนี่ยยากเช่นกัน เพราะว่าการมาเกิดพุทธองค์แต่ละพระองค์เนี่ย เกิดยากอย่างนี้บอกใช้เวลาถึงยี่สิบอสงไขย กว่าจะเจอพุทธเจ้าสักหนึ่งพระองค์ อย่างเราในยุคเราเนี่ยอย่างยุคของเราชื่อว่าพระสมณโคดม ซึ่งอายุของพุทธศาสนาแค่ ห้าพัน ปี ตอนนี้ก็เข้ามา สองพันหกร้อย แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยถ้าจะนับว่าอายุจากปรินิพพานที่ เหลือแค่ สองพัน กว่าๆเนี่ย จากปัจจุบันเนี่ยต่อไปเนี่ย ศาสนาเราแค่ ห้าพัน ปีก็จะหมดศาสนาเราสั้น แล้วถ้าเราเกิด ตายไปแล้ว แล้วเรามาเกิดใหม่ ถ้าเกิดในช่วง อีก ช่วงนึงที่ยังไม่เกิน ห้าพัน ปีเนี่ยก็โชคดีไปยังมีศาสนาอยู่ แต่เราอาจจะได้มาต่อ ต่อศาสนาของพระพุทธองค์ แต่ว่าสำคัญยิ่งว่าปัจจุบันเนี่ย เราได้ ทำตรงนี้ไว้หรือเปล่าทำกรรมตรงนี้ที่จะมาต่อหรือเปล่ามีคำสอนตรงที่จะมาต่อได้หรือไม่ นอกจากที่ว่ายากต่างๆก็ยังมียากที่ว่าการได้ ฟังพระสัทธรรม ยากเช่นกันเพราะว่ากว่าคนที่จะไม่ได้ฟังสัทธรรมจริงๆเนี่ย จะต้องฝ่าฟันมากมายต้องเข้าใจต้องต่อสู้กับอกุศลต่างๆที่มันมีอยู่มันมีภัยมีสิ่งที่มาขวางน้ำที่มากั้นอีกเยอะแยะมากมาย แต่ขอให้ให้ภูมิใจตัวเองว่าเรายังมีสิ่งดีสองสามอย่างอยู่ในตัวเราคือเกิดเป็นคนยังมี ยังมีคำว่าพุทธเจ้าให้เราได้ยินยังมีคำสอนพระองค์ที่อยู่ในพระไตรปิฎก อันนี้ถือว่าเราโชคดีกว่าคน มากมายเลย คนในต่างประเทศหรือคนนอกศาสนาเนี่ย ไม่โชคดีเท่าเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าศาสนาพุทธเนี่ย ช่วยให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาจิตได้ให้เราเข้าใจโลกให้เข้าใจ ชีวิต เข้าใจทั้ง ปัจจุบันเข้าใจทั้งอนาคต เราจะเข้าใจได้ไงเราก็ต้องมี มีบุญจากอดีตเนี่ยส่งมาแล้วให้เราได้มาเกิดเป็นคนเนี่ยเข้าใจได้ว่าถ้าเรา เราไม่มีบุญตรงนี้ เราไม่มีสิทธิ์ได้มาเกิดในพุทธศาสนาเลยถึงได้มาเป็นชาวพุทธ ได้มาฟังธรรมที่อดีตชาติเนี่ยเป็นแรงหนุนให้เราได้มา มาเป็นชาวพุทธได้ ถ้าเราไม่มีบุญจากอดีตชาติเนี่ยเราคง ถูกเหวี่ยงไปในศาสนาอื่นๆไปเป็นประเทศที่ไม่มีศาสนาเลย หรืออยู่ในประเทศที่ยากจนมากๆ บางทีเกิดเป็นชาวพุทธเนี่ยแต่ไม่สนใจทำบุญก็มี เพราะอะไรเพราะว่า ไม่สนใจเลยว่าเออ สนใจจะทำหากิน ไม่สนใจว่าบุญเป็นยังไงบาปเป็นยังไงเออพอดีสุขสบายแล้วก็เลยถูกไอ้เจ้าตรงเนี้ยมา มา ทำให้เราหลงไปในสังคมหลงไปใน ลาภยศสรรเสริญเนี่ย หารู้ไว้ว่า ไอ้เราเกิดมาในเป็นคนเนี่ยต้องมีอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้าง ที่เราเกิดมาแล้วเกิดสนใจศาสนาได้เนี่ยเพราะส่วนหนึ่งที่เราสร้างกันมา เป็นเขาเรียกว่าเป็นบุพเพเก่า ที่เราเกิดมาแล้วมาเจอศาสนาแล้วเรามาสนใจ ซึ่งหลายคนในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจน้อยมาก เราจะไปพึ่งแค่ ความรู้ทางโลก พึ่งแค่การทำมาหากิน บางทีคนมาเจอศาสนาก็ไปอีกทาง สนใจแค่การทำบุญใส่บาตรพอละ ไม่ได้สนใจว่าศาสนาแก่นศาสนาเป็นอะไรบ้าง ตัวตนของศาสนาอยู่ตรงไหน บางทีนับถืออะไรที่ไม่ใช่คำสอนอีก เช่นเวลาเกิดทุกข์ขึ้นมาก็ไป บนบานศาลกล่าวไปแก้กรรมไปขอพร บางทีก็ไปบนเหมือนไปติดสินบนเจ้าติดสินบนเทพให้มาช่วย มี ไปดูดวงมั่ง ไปไปอ้อนวอนต่างๆอันนี้ ไม่ใช่ศาสนาแล้วถ้าศาสนาเราเนี่ยไม่มีให้ไปอ้อนวอน นี้เขาเรียกลัทธิ เรียกนอกคำสอนแล้ว นี่เราทำอะไรนอกคำสอนคือเหมือนกับทำทำตัวเองให้ออกจากศาสนานี่ เสียดายที่เกิดเป็นคนเนี่ยยาก ยังมีคำสอนอยู่ด้วยเนี่ย ซึ่งเราไม่น่าที่จะทิ้งตรงนี้ไป สิ่งที่ว่าจะมาเกิดเนี่ย ถ้าพระองค์เนี่ยยาวนานมาก ยังมาประทานคำสอนให้เรา ยังเหลืออยู่เนี่ย เพื่อให้เราได้พ้นจากทุกข์นั่นเอง ถ้าเราเกิดมาแล้วไม่เห็นความจำเป็นของธรรมะเนี่ย เราก็ถึงละทิ้งสิ่งที่มีค่าที่สุดของชีวิตเลย เพราะศาสนามีเพื่ออะไรยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วเรานั่นเอง ถ้าเราไปสนใจคำสอนที่เพี้ยนๆจากคำสอนพระองค์ เราก็จะเรียกนอก อยู่เป็นนอกนอกคำสอนก็เหมือนเราจะดีดตัวออกจากคำสอนพระองค์ นอกคำสอนพระองค์ก็จะไปเป็นลัทธิอื่นๆในอนาคตนั่นเองเหมือนกับคนในยุคพุทธกาลเนี่ยที่เกิดมาร่วมยุค ยุคพุทธกาลของพระองค์ ก็จะมีคนนอกลัทธิ คนที่ต่อต้านคำสอน นี่เกิดจากบุพกรรมเก่าเขาได้สร้าง คือเราศึกษาจากอดีตได้เลยว่านี่ อดีต อดีตจะเป็นตัวสอนปัจจุบันแล้วก็เป็นส่งผลในอนาคตยังไง ที่ผมบอกแล้วเราศึกษาอดีตเนี่ยมันจะบอกไว้ว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไง ซึ่งในคำสอนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีการดัดแปลง เติมเติมไอ้คำสอนตัวเองเข้าไปมากมายใช้ความคิดตัวเองมั่งความคิดของอาจารย์มั่งเข้าไปสอนคน บิดเบือนคำสอนพระองค์ จะมีอัตตาของตัวเองเข้าไปเยอะ กล่าวอ้างว่าอันเนี้ยใช่คำสอนพระองค์โดยอ้างเอา เอาคำพูดของตัวเองเนี่ยไปใส่ ใส่เข้าไป บอกว่านี่เป็นคำสอนพระองค์ พวกนี้บาปกรรมมาก ก็คือเหมือนไปปิดกั้นหนทางที่คนอื่นเขาจะรู้ความจริง พระองค์เปรียบว่าเหมือนผู้คนที่จับงูเห่าที่หาง คนที่จับงูเห่าที่หางมันเป็นยังไงก็ต้องถูกงูฉกตายในที่สุดนั่นเอง นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะรู้ว่าการได้อยู่เกิดมาเป็นคนแล้ว ได้มาอยู่ในแดนพุทธแล้วจะทำยังไงให้มีประโยชน์ เราต้องรอบคอบเราต้องไม่ประมาทในชาติที่เกิดเป็นชาวพุทธที่ยังมีคำสอนอยู่ ที่เราไปหลงเชื่อหลงผิดศึกษาผิดจากคำสอนในพระไตรปิฎกเนี่ย ที่ยังมีอยู่ที่แท้จริงเราก็เสียชาติเกิดโดยไม่รู้ตัวนี่เอง ที่ไม่ใช่เสียชาติเกิดแค่ชาติสองชาติเนี่ยเป็นแสนแสนชาติเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าตกไปในนรกแล้วเนี่ย โอกาสจะกลับมาเป็นคนเนี่ยยาก เพราะเกิดในนรกเนี่ยเรา พอตกไปในนรกเนี่ยมันมันยาวนานมากนรกชั้นที่หนึ่งเนี่ย ใช้เวลาถึงเก้าล้านปี เนี่ยถ้าโยมตกไปนรกชั้นที่หนึ่ง เกิดมาอีกทีก็ไม่อาจจะไม่มีพุทธเจ้าก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราหลงผิดเราทำผิด เรานอกคำสอนเนี่ยก็จะถูกบันทึกเก็บไว้ในจิต ผู้ที่ผู้ที่ประพฤติแต่สิ่งที่สะสมที่นอกคำสอนเนี่ย ข้างหน้าก็จะไม่เจอคำสอน เพราะมันเป็นอกุศลกรรมที่เก็บไว้ในจิตแล้ว ที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่ากรรม จะส่งเป็นวิบาก จะส่งไปอนาคต คือข้างหน้ารอยแล้วถ้าโยมทำอะไรในปัจจุบันที่นอกคำสอนข้างหน้าโยมก็ไม่เจอคำสอน ไม่มีบุญ ไม่มีบุญเหมือนชาติเนี่ย ที่ได้เกิดมา คนที่ไม่มีบุญในชาตินี้ก็คือใครก็คน คนที่ไร้ศาสนามั่ง คนที่อยู่นอกศาสนาพุทธมั่ง คนที่เกิดใน ในถิ่นฐานที่แย่ที่ไม่มีคำสอน หรือถ้าไม่ได้เกิดเป็นคนก็เกิดเป็นสัตว์ในอบายนี่ อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มีบุญ แทบจะไม่ น้อยมากที่ คือมีแต่บาปนั่นเอง ไม่สามารถต่อบุญได้เลย อย่างคนเนี่ยยังมีบุญบ้างบางคนก็มีบุญนิดหน่อยได้เกิดเป็นคน แต่ว่าไม่ไม่สามารถที่จะมาสร้างบุญได้ต่อ คือมาพบ มาเกิดในแดนพุทธแต่ก็ไม่ไม่สนใจนี่คือบุญตรงนี้สร้างมาน้อยนั่นเอง ดังนั้นเราจะทำยังไงให้ตรงนี้มากขึ้นก็ต้องมีคำสอนตรงสร้างไว้เป็นวิบากเป็นกรรมของเราไปข้างหน้า เราจะเห็นในคนหลายๆคนเนี่ยโอกาสที่จะสร้างบุญเนี่ยมีน้อย แต่ในปัจจุบันข้างหน้าเนี่ยอนาคตชาติเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย เราก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง ถ้าเราทำแต่บาปอกุศลเนี่ยข้างหน้า รออยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีบุญเนี่ยข้างหน้าก็คือสัตว์เดรัจฉานนั่นเองสัตว์เดรัจฉานบางชนิดเนี่ยลำบากลำบนมากเลย งั้นมีบุญละขอให้ทำเอาบุญเนี้ยไปต่อข้างหน้า อย่าเรียกว่าหลงแต่อยู่ใน เพลินอยู่ในความสุขทางโลก เหมือนในสังคมปัจจุบันเนี่ยวิถีมนุษย์เนี่ย ชีวิตหลายๆคนเนี่ยไม่ไม่ค่อยรู้สถานะตัวเองว่าชีวิตเนี่ยเกิดมาทำไม เกิดมาแล้วต้องทำอะไรบ้าง วันๆเราก็มุ่งแต่ทำมาหากินเนี่ย ทุกชีวิตก็นั่งตั้งหน้าตั้งตาแก้ทุกข์กัน แก้กันไปเรื่อยๆคืออีกในคือหาความสุขไปวันๆให้แก่ตนเอง มีแต่ความต้องการ ปรารถนาไม่สิ้นสุด มีแต่ความวุ่นวายเครียดกุ้มฟุ้งซ่านรำคาญ หรือว่าเบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบกัน มีแต่ความเห็นแก่ตัว แสวงหาความสุขให้แก่ตน ความสุขที่ว่านี้ จริงๆก็เป็นเพียงเอ่อเขาเรียกว่าโลกียสุข โลกียสุขมันเกิดจากอะไรเกิดจากอวิชชานั่นเอง อวิชชาคืออะไรอวิชชาคือความไม่รู้ไอ้ความก็คือโมหะ ที่มาทำให้เราไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเราทำอะไรอยู่ อวิชชานี่ก็จะสร้างสร้างตัณหา ตัณหานี่ไม่ใช่คำแปลว่า ทะยานอยากเหมือนแค่เรารู้กันตัณหาจริงเนี่ยมันอยู่ในเขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทคืออะไรคือธรรมธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเอื้อกันต่อเนื่องกันคือมีธรรมชนิดนี้จึงถึงมีธรรมถึงมีธรรมชนิดนี้นี่เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อวิชชานี้ที่สร้างตัณหาตัณหาก็สร้างอุปทานเป็นกิเลสที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติ อวิชชาเนี่ย อย่างพื้นฐานคือบาปอกุศลนั่นเอง มาจากอกุศลที่สิบสอง จากอวิชชาเนี่ย มีอะไรบ้างอกุศลที่สิบสองก็คงคุ้นกันแล้วมีโลภะจิตแปดโทสะจิตสองโมหะจิตสอง เมื่อเกิดเป็นคนเนี่ย ก็ต้องทำมาหากินประกอบอาชีพต่างๆอันนี้เป็นปกติ ก็แสวงหาปัจจัยกันไปปัจจัยสี่ก็มีอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ถ้าในทางธรรมนี่ก็เรียกว่า ปัจจยมิตรตัณหา ฟัง อันนี้จะเป็นศัพท์ธรรมนิดนึง ที่เราปัจจัยสี่นี้ก็เรียกว่า ปัจจยมิตรตัณหา นอกจากนี้ยังมีเรื่องของความต้องการ ที่เพิ่มอีกเรื่องของลาภยศสรรเสริญสุข ในทางธรรมเขาเรียกโลกามิตตัณหา แต่จะสังเกตให้ดีว่าสิ่งที่เราแสวงหาทั้งสองประเภทนี้ ต่อท้ายด้วยคำว่าตัณหา เห็นนะมี ปัจจยมิตตัณหา โลกามิตตัณหา ตัณหาเนี่ยที่บอกแล้วว่าไม่ใช่แปลภาษาภาษาโลกว่าความทะยานอยาก เพราะว่าตัณหาจริงๆเนี่ย ของพระองค์เนี่ยก็คือ ปฏิจจสมุปบาทเป็นตัวที่ก่อให้เกิดวัฏฏะสงสาร คำว่าตัณหาที่เรารู้แค่ความต้องการเนี่ย มันเป็นเป็นความต้องการพื้นฐาน ในการสร้างความสุขความสบาย ทุกคนมีตัณหาเนี่ยเราต้องรู้ต้นเหตุมันมาจากไหน ความสุขสบายที่มนุษย์แสวงหาในปัจจุบันชาติ ทำให้เกิดการต่อสู้ดิ้นรนต้องเกิดความเครียด เราไม่รู้ต้นเหตุจริงๆต้นเหตุจริงๆของไอ้ตัณหาคือโมหะวิชานั่นเอง มันเป็นกิเลสจากอดีตที่ส่งมา ก็ทำงานร่วมกันกับไอ้โลกยจิตโล โลกิยจิตอกุศลจิตสิบสองนั่นเอง ตัณหาจริงๆคืออะไร ฐานจริงๆตัณหาคือโลภะ โลภะเจตสิกที่อยู่ในโลภะจิต เดี๋ยวมีศัพท์ธรรมสักนิดหน่อยเพื่อโยมจะได้ก้าวหน้าในทางธรรม ตัณหานี่ก็คือโลภะเจตสิก ที่เป็นสมุทัย สมุทัยก็คือต้นเหตุ ต้นเหตุของทุกข์ต่างๆก็โลภะเนี่ย คือต้นเหตุเลยที่เกิดทุกข์เนี่ยพอมีมีโลภะก็เกิดตัณหา ตัณหาก็ทำให้เกิดทุกข์ คำว่าทุกข์ที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แปลว่าไอ้ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ทุกขเวทนา อย่างที่แปลกันในภาษาโลก แต่ความหมายจริงๆทุกข์เนี่ย ทุกข์ในคำสอนพระองค์ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะ ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นมนุษย์ทุกข์แค่นั้นเทวดาพรหมนี่ก็ทุกข์ ทำไมยังทุกข์อยู่เพราะว่ายังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ตราบใดที่ยังไม่บรรลุธรรมเนี่ย ก็ยังมีทุกข์อยู่ จะมากน้อยก็ตามแต่ภูมิ กุศลของแต่ละบุคคล แต่คำว่าทุกข์ของพุทธองค์เนี่ยบอกว่ายังไงพุทธวจนะก็บอกว่าทุกข์นี้มีถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ประกอบด้วย โลกิยจิตแปดสิบเอ็ด เจตสิกห้าสิบเอ็ด แล้วก็รูปยี่สิบแปด โยมมีข้อธรรมเพิ่มขึ้นแล้ว